พร้อม พร้อม พร้อมนะครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับญาญ่า อุรัสยา
See the light from the moon จนได้ยินเสียงของนาฬิกา Wake up in the morning, yeah มองดูพระอาทิตย์เชิดฉายนั่ง sip cup of coffee คิด plan วันนี้จะทำอะไร Man, it's about to be lit ใช้ชีวิตปกติออกไปเจอผู้คนมากมายแต่ใจยังคิดว่าเมื่อไรจะมีสิทธิ์จะมีใครสักคนข้างกายแล้ววันนี้ก็มาฉันได้เจอกับเธอคนนี้เพิ่งจะรู้ที่จริงว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่เฝ้ารอ เมื่อก่อนทุกเช้าจะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือญาญ่า อุรัสยา
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตเลยนะครับคุณญาญ่าครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อปปี้ค่ะ
ผมเจอกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับ สวยมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากๆโอ้ยอย่าชมนะครับผมเขินครับคือต้องบอกว่าเคยมีโอกาสเจอคุณญาญ่าแล้วที่การแจกปฏิทิน
หล่อมากๆเลยค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมเขินตัวบิดเลยแล้ววันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดูแลในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นเลยเป็นยังไงครับเพราะไหม สวยไหม น่ารักไหม แล้วรักไหมครับ ปรบมือ
ขอบคุณค่ะเพิ่งเห็นว่าทุกคนสวยมากเลยค่ะวันนี้
นี่
โอ้โห
มาในธีม Fairy Tale วันนี้
กี่แต่ กบใครคือกบเหรอคะใครใส่ชุดกบมา
โอ้ย อันนี้คือ Fairy Tale ยังไงฮะวันนี้แต่งชุดกบมา
จริงปะเนี่ยนี่ ว้าว
เรียกว่าจัดเต็มนี่
Oh my god
โอ้โห เรียกว่าจัดเต็มสำหรับงานนี้เลย
เฮ้ยถ้าร้อนถอดหัวก่อนได้นะ
เอาหมวกนะเอาเป็นชุด costume นะชุดคอสเพลย์สามารถถอดออกมาได้นะครับผมอ้าวก่อนอื่นเลยครับคุณญาญ่าครับทักแฟนๆหน่อยครับเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการนะคะ Hi everyone ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ <coughs> เสียงย่าแหบนิดหน่อยนะคะวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมงานแฟนมีตในวันนี้ แล้วก็จริงๆตั้งใจว่าอยากจะทำมาหลายปีมากๆ แต่ว่าไม่สำเร็จสักที ก็ขอบคุณสำหรับ your patience นะคะทุกคนวันนี้จะสนุกแน่นอนเต็มที่ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่ย่าบอกขอแบบขอยืนได้ไหมยืนได้ไหมได้ไหม โอเคค่ะ
นี่ถือว่าพร้อมนะให้ความร่วมมือกันเต็มที่อยู่แล้วก่อนอื่นเลยครับวันนี้เนี่ยก่อนที่ทุกท่านจะเข้ามาในงานทุกท่านได้มีการเขียนข้อความถึงคุณญาญ่าไว้อยู่แล้วซึ่งต้องบอกว่าแต่ละข้อความเนี่ยก็จะเป็นทั้งคำถามบ้างการให้กำลังใจบ้าง
โอเค ค่ะ อือหือ
วันนี้ครับเลยอยากให้คุณญาญ่าจับขึ้นมา 6ท่าน
โอเค
และ6ท่านนั้นจะเป็นใครบ้างนะครับพออ่านชื่อปุ๊บยืนขึ้นให้เราเห็นหน่อยนะว่าเป็นใคร นะฮะโดยการที่ผมจะทำการอ่านคำถามให้แต่คุณญาญ่าจะเป็นคนตอบคำถามนั้น
ได้ค่ะ
โอเคครับมาขออนุญาตเลยเชิญครับมาขึ้นตรงกลางได้เลยครับ
อู้คิว
หยิบมาเลยฮะ ทีละใบ นะมาลุ้นกันนะครับว่าเป็นของใครเนาะผมว่าการที่เราจะถามอะไรทีเนี่ยถ้าถามด้วยตัวเองจะมีความสุขมากเลย อ่านเองนะหรือให้ผมอ่านให้อ้าวเชิญเลยครับ
คุณ เลขที่39
ยืนขึ้นครับเลขที่39
พี่หน่องหน่อง
โอ้โห
ว้าวโอ้โห อยากจะบอกว่าจะมีเพลงอันนึงแต่ว่าอีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวค่อยร้องเหมาะกับพี่หน่องมาก We'll wait for it, we'll wait for it.
<laughs> เหมาะกับพี่หน่องมากคำถาม
ไม่ตอบได้ไหมอ่ะ
อุ้ย ผมขออนุญาตอ่านคำถามก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ
อุ้ยอันนี้ผมอ่านออกได้ใช่ไหมฮะผมถามคุณย่าก่อนนะผมอ่านได้นะผมอ่านได้นะ
ได้สิได้ Go ahead, go ahead ค่ะ
คำถามนะครับจากพี่หน่องถามว่า แต่งงานแล้วจะมีน้องเลยไหมคะ
อยากจะแบบพูดเมื่อพังแบบ เพิ่มอีกนิดนึงว่าทุกที่ที่ไป ทุกคนที่เจอทุกคนถามคำถามนี้หมดเลย เอาแบบวันนี้เราจะแบบพูดด้วยแบบ honesty มากๆเลยนะคะ
อืม
ย่ารู้สึกว่าทำงานมาตั้งแต่แบบค่อนข้างเด็กซึ่งทุกคนรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันมาเป็นทศวรรษแล้ว
โอ้โห
ก็เลย ถ้าถึงจุดที่แบบพร้อมแต่งงานแล้วนู่นนี่นั่นขอใช้ชีวิตให้ตัวเองอีกนิดนึงก่อนค่ะ
นี
ดีไหม
่
อยากคืนกำไรให้ตัวเองนิดนึงเพราะว่าทำงานมาแบบเกือบ2 ทศวรรษแล้วและอยากจะแบบ see the world ทำนู่นทำนี่ ค่ะแต่ว่าจุดหมายปลายทางที่แบบ like ย่ารักเด็กอยู่แล้ว นะเราเล่นเราเล่น <laughs> ก็สักวันหนึ่งค่ะแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
นี่ขอเสียงปรบมือนะครับ นี่แค่คำถามแรกโดนใจมากเลยนะฮะพี่หน่องนะฮะสุดยอดมากคำถามตรงใจสุดๆและผมเชื่อว่าจับไปในกล่องนี้จะมีคำถามลักษณะนี้อีกแน่นอน
คล้ายๆทุกที่ที่ไปทุกคนถามแบบนี้หมดเลยค่ะใช่
นะฮะ ทุกคนถามหมดเลย เป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยและอยากทราบนั่นเองนะครับ นี่ฮะคำถามที่สองนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นของใคร ผมขออนุญาตนะครับคุณอาร์ตครับ คุณอาร์ตหมายเลข94ครับ
เอ้ย hi
โอ้โห มายืน ถามเลยนะครับ
นี่พี่ดูไกลเพราะว่า
อะไรฮะ
พี่ดูไกลแบบนี้เพราะ
ผมจริงๆผมดูไกลก็ได้ฮะแต่ว่า
อ๋อโอเคแต่ว่า
ดูไกลๆเพราะอย่างน้อยผมจะได้เห็นความรักระหว่างเราไงฮะ
โอเค oh so clever
ว่าเนี่ยผมปุ๊บจะได้เห็นทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเค
คำถามนะครับถามว่าคุณญาญ่าชอบทานอาหารสไตล์ไหนมากที่สุดครับ
สไตล์แบบที่เป็นแบบสัญชาติปะคะแบบอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่น ได้หมดเลยโอเค จริงๆย่าชอบอาหารไทยค่ะรู้สึกว่ามันแบบ เนื้อ มันถึง
โอ้โห คือแสดงอ๋อคือย่าของคุณชอบอาหารไทยแล้วคุณญาญ่าล่ะฮะชอบอะไร อ๋อไม่ใช่หมายถึงคุณญาญ่า นึกว่าที่บ้านชอบทานอาหารไทยอ๋อ จริงอันนี้ผมไม่รู้จริงนะอันนี้ผมไม่รู้จริงผมขออภัย ผมไม่รู้จริง
ย่า
คุณญาญ่าชอบทานอาหารสไตล์ไหนมากที่สุด
เอาจริงๆไม่แน่ใจย่านี่คือฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่คะ ถ้าเป็นย่าอะไรจริงๆฝั่งพ่อ
ฝั่งพ่อใช่ไหมฮะ
โอเค so no คุณย่าชอบทานแบบอาหารนอร์เวย์ค่ะ because she's Norwegian like potato and whatnot แต่ ย่า
อย่างคุณญาญ่า
ชอบทานอาหารไทยค่ะ
โอ
เป็นคนทาน้อาหารเผ็ด
ชอบทานเผ็ด
ใช่คนมักจะคิดว่าแบบเอ้ยย่ากินเผ็ดไม่ได้หรอกแต่กินได้ค่ะ
นี่นะฮะชอบทานอาหารเผ็ดพอจะระบุได้ไหมถ้าชอบที่สุดเลย ชอบเป็นลักษณะอาหารประมาณไหนแบบว่าเมนูที่ชอบที่สุดขอโทษที่ผมถามที่คุณเหนื่อยใจนะ ฮะผมขอโทษ
It's so hard เอาจริงๆนะย่าเป็นมนุษย์ที่อยู่เพื่อกิน เอ๊ะไม่ใช่เออแล้วก่อนนะ
<laughs>
ใช่ใช่ถูก
อยู
อ่ยู่เพื่อกินใช่ใช่ใช่ไม่ได้แบบกินเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป
เพื่อทานอาหาร
no ย่าอยู่เพื่อกิน because I love food
ชอบอาหาร
อ่าฮะก็เลยแบบหนักใจไม่ได้ถอนหายใจเพราะอะไรคะเพราะว่า ไม่รู้อะชอบไปทั้งหมดเลยอ่ะ
เออ เนาะ
ชอบ
โอ้
อู้ ตอนย่าเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสเมื่อวานค่ะ
เป็นยังไงฮะ
อย่างแรกที่อยากกินคือหมูปิ้งกับข้าวเหนียว
โอ้โหเผ็ดเหลือเกิน
เอ๊ะ
หมูปิ้งกับข้าวเหนียวเผ็ดเหลือเกิน
ก็ ตอนที่กลับมาเราต้องค่อยๆบิวค่อยๆแบบ
อ๋อ
เลยไม่กินอาหารเผ็ดมาตั้งนานเนี่ย
ค่อยๆจูนกลับมาก่อน
ชอบมากแต่ว่าชอบแบบไม่ติดมันค่ะ
ทานอะไรก็ได้ที่แบบไม่ติดมัน
แบบหมูปิ้งไม่ติดมัน
อ๋อหมูปิ้งไม่ติดมัน
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าถ้าสมมติว่ากลับมาแล้วนึกถึงก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ใช่ค่ะชอบมาก
นะฮะ นี่เป็นไงล้อไปกับความแซ่บไหมฮะโอเคไหม ได้อยู่นะได้อยู่นะ ขอบคุณมากครับคุณอาร์ตครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ไอ
ถัดมา
แต่เมื่อเช้าอ่ะ
ยังไงฮะ
ย่ากินข้าวต้มแล้วก็กินพริกเยอะเลยนะ
โอ้ แสดงว่ายังคงมีความแซ่บในการทานใส่พริกใส่ลงไปอยู่ใช่ไหม
Yeah แล้วก็แบบกินพริกปุ๊บเข้าห้องน้ำก็เลยแบบใส่ชุดนี้แล้วคงไม่บอกดีไหม
<laughs> ก็คือทานพริกปุ๊บสลิมปั๊บเลยอย่างนี้ใช่ไหม ฮะ
Yeah, looks good.
โอเค